ครับผมสวัสดีครับสมาชิกผู้นำบอลเต็งประจำวันที่สองเดือนกันยายนสองพันสิบเจ็ดก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวในนั้นนะครับผู้อื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่เลท ที ดี เจ็ดแปดเก้าข้างหน้าก็จะมีแอดมาโดยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับมวยเน้นกีฬาอื่นในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่เน้นศึกบอลลาลิก้าสองสเปน ก็แข่งเวลาเที่ยงตรงนะครับ ตามเวลาประเทศไทย เจอกันระหว่างทีมเอบาเจอกับทีมเลบันเต้นะครับเจ้าบ้านอันดับที่เจ็ด สองนัดสี่แต้มยืนอันดับที่หก สองนัดสี่แต้มเช่นกันนะครับเจอกันนัดล่าสุดก็กินกันไม่ลงเจ้าไปที่สองประตูต่อสอง มาดูฟอร์มเกมการเล่นนัดล่าสุดทั้งสองทีมนะครับล่าสุดทีมเจ้าบ้าน เอบาเสมอทีมราซิ่งนะครับสองประตูต่อสองส่วนทีมเยือนเลบันเต้ล่าสุดเสมอทีมกาดิสหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเกมนัดที่สามในเกมลีกของทั้งสองทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านทีมเอบาครับลงสนามลีกมาสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง ไม่แพ้ใครสี่นัดล่าสุด ทุกรายการนะครับยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกัน มาดูฝั่งทีมเยือนเลบันเต้บ้างก็ลงสนามลีกมาสองนัดเช่นกันชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ เก้านัดล่าสุดรวมช่วง pre-season นะครับยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกัน ชนะหกเสมอสามนะครับ เจอกันในรวมมองผลหลังไปค่อนข้างจะสูสีผลัดกันแพ้ชนะและก็เสมอนะครับนะครับทีมเจ้าบ้านนะครับเอบาต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับแน่นอนครับมองผลงานช่วงเปิดต้นฤดูกาลมาทั้งสองทีมถือว่าผลงาน คู่คี่กันนะครับเจอกันสำหรับค่ำคืนนี้แต่ผมมองว่าบอลคู่นี้เจอกันจะหนักไปทางเสมอมากกว่าถ้าดูฟอร์มรวมๆเลบันเต้ดูฟอร์มดีกว่าเก้านัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกัน มองว่าคืนนี้เลบันเต้ไม่น่าถึงแพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอ มั่นใจบอลรองครับรองเลบันเต้ในราคาครึ่งลูกผมมองไม่แพ้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พอจะไม่ได้กดติดตามมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ